หาดใหญ่ค่ะเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวแต่งงานกลางใจเมืองหาดใหญ่เลยนะคะซึ่งสร้างบรรยากาศหวานชื่นให้กับนักท่องเที่ยวที่ยืนดูจำนวนมากค่ะ
ว้าว ครับ
นี่เลยค่ะอาจารย์ทีมข่าวของเราก็ออกจากทีมข่าวเออออกจากทีมข่าวแต่เช้าไปยังที่ถนนเสน่หานุสรณ์นะคะแล้วก็ใช้ซึ่งในที่ภาพนี้นะคะอาจารย์ได้ใช้เป็นสถานที่ในการเตรียมเพื่อทำงานเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน
ครับ ครับ ครับ
นี่จะเห็นได้ว่านะคะอาจารย์ในภาพนี้เหมือนกับเป็นการเอ่อมาทำบุญตักบาตรตามปกติ
อา
ซึ่งนั่นก็คือพันตำรวจตรีสิทธิศักดิ์จันทร์สว่างนะคะหรือว่าสารวัตรสถานีตำรวจรถไฟหาดใหญ่กองกำกับการสามกองบังคับการตำรวจรถไฟและเมื่อถึงเวลานะคะพันตำรวจตรีสิทธิศักดิ์จันทร์สว่างก็ได้ขับรถเพื่อพาแฟนสาวนะคะนั่นก็คือนางสาวชื่นจิตวานิชสุวรรณหรือคุณปุ้ยทายาทร้านทองชื่อดังในอำเภอหาดใหญ่
ครับ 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 ครับ
เพื่อที่จะมาทำบุญใส่บาตรเนื่องจากวันนี้นะคะเป็นวันเกิดของคุณปุ้ยโดยมีการนิมนต์พระสงฆ์เก้ารูปเพื่อให้ทั้งคู่นะคะทำบุญใส่บาตรค่ะ
ครับ
จากนั้นนะคะได้มีการเซอร์ไพรส์โดยเปิดเพลงสักวันที่ฉันมีเธอของศิลปินต้องและเจนนี่นะคะผ่าน video wall นี่ถ้าอาจารย์เห็นในภาพนะคะคือก่อนนะระหว่างนี้ก็คือทำบุญตักบาตรตามปกติเจ้า
เนาะ
ผู้หญิงเนี่ยหรือว่าคุณปุ้ยนะคะก็ไม่ทราบเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าหนูว่านะอาจารย์เขาคงจะเอะใจบ้างแหละเพราะทำไมถึงมีกล้องมีอะไรนะ
ไม่ทันไหวทัน ครับ นะ นี่ตัวเองเขาแอบอยู่ตรงนู้น
นี่นี่นี่ใช่แล้วก็มีการเปิดฉายภาพนะคะบน video wall อาจารย์จำได้ใช่ไหมคะหน้าลีการ์เด้นพลาซ่าจะมี
เขาแอบอยู่ ครับ อาใช่สำหรับจัดงานเนาะ
จอตรงนั้น ใช่
โอ้ Happy Birthday ปุ้ย
นี่เลย Happy Birthday ปุ้ย
ว้าว
อืมแล้วก็นี่เป็นคำอวยพรนะคะจากญาติๆแล้วก็จากเพื่อนๆที่จะให้คำอวยพรแก่เจ้าสาวในวันเกิดนั่นเองใช่คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวช่วงท้ายจะมีให้ชมสำหรับภาพน่ารักน่ารักทั้งหมดนี้ด้วย
โอ้โฮ ไม่ธรรมดา อะฮะ <chuckles> ครับ
นะคะแล้วก็ใน วี ที อาร์ นี้นี่ตอนท้ายอาจารย์
ว้าว
โรแมนติกไหมก็คือว่าที่เจ้าบ่าวนะคะคือ เผยโฉมหน้าออกมาแล้วก็เหมือนกับว่าอวยพรวันเกิดนี่แล้วก็เดินมาเลยค่ะเพื่อนๆที่คอยถือวอเตรียมกันอย่างเต็มที่เนี่ยก็นำดอกไม้ตอนแรกเนี่ยจะ
เออ เซอร์ไพรส์ เออ
ออกตัวก่อนตอนแรกว่าที่เจ้าบ่าวใส่ชุดบ้านธรรมดาใช่ไหมคะพอหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เจ้าว่าที่เจ้าสาวยืนดู
อายา
วี ที อาร์ ไปแล้วก็ว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยก็ไปเปลี่ยนชุด
เออ
เป็นชุดนายตำรวจอย่างที่เราเห็นในภาพนี้เลย
จ้ะ อ๋อ
น่ารักไหมอาจารย์
ดูแล้วเจ้าสาวก็มีความสุขมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ขอเป็นพล็อตนิยายหน่อยได้ไหมเรื่องใหม่
ยังไงคะ
ก็นี่แหละ
อ๋อก็นำเรื่องนี้มาเลยใช่ไหมคะ
เออ อ่ามีเห็นว่ามีสัมภาษณ์ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใช่แล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยค่ะก็มีเสียงสัมภาษณ์จากเพื่อนสนิทแล้วก็ค่ะว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยค่ะไปฟังกันเลยค่ะ
อา ครับ ครับ ครับ
เขาก็น่ารักดีค่ะ <chuckles> ก็ขอให้ รักกันนานๆ อยู่กันมีลูกมีหลานเยอะๆ <chuckles>
รู้สึกดีใจอะค่ะที่เพื่อนมีวันนี้แล้วก็รู้สึกว่า ทั้งคู่น่ารักมากอะค่ะอืมทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาว เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่แบบว่าเรียนด้วยกันมาตั้งแต่อนุบาล พอพอเพื่อนมีวันที่มีความสุข ตัวเราเองก็รู้สึกว่ายินดีกับเพื่อน แล้วก็จะเฝ้าดูความสำเร็จของทั้งคู่ค่ะ เป็นกำลังใจให้
อื
ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณปุ้ยแล้วก็ว่าที่พันตำรวจตรีสิทธิศักดิ์จันทร์สว่างด้วยนะคะ
ม ครับนุ่นพูดไปก่อนได้ไหมอาจารย์แพทย์น้ำตาซึมเนี่ย
ใช่ กำลังน้ำตาซึมอยู่ได้ค่ะอาจารย์ระหว่างนี้อาจารย์
ซาบซึ้ง
เดี๋ยวให้อาจารย์อินต่อเพราะถือว่ายังไม่จุใจนะคะคุณผู้ชมเราก็ทางเคเบิลเก้าสามไหนๆก็ไปทำข่าวตั้งแต่เช้าแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ไปแอบเก็บภาพบรรยากาศหวานๆซึ้งๆจริงๆแล้วเนี่ยเราเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์เล่าข่าวสั้นนิดเดียวแต่ว่ากว่าจะมามีวันนี้ได้เนี่ยพันตำรวจตรีของเราก็เตรียมงานมาพอสมควรมากนะคะใช่
นะ อืม ใช่แล้วไม่ธรรมดานะคุณทำได้ถึงขนาดนี้นี่
ใช่ซึ้ง
very
อยากได้บ้างใช่ไหมคะอาจารย์
<laughs> impressive อ่ะเออครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมแล้วก็อาจารย์อินต่ออีกรอบนะคะกับเป็นสกู๊ปสั้นๆนะคะจากที่เคเบิลเก้าสามจะเตรียมมาให้ค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ออกตามหาซึ่งกันและกัน เพื่อที่อยู่เคียงกันและกัน ต่างคนตั้งคำถามและหาคำตอบ เมื่อไรเราจะพบกัน จากตรงนี้ไปไกลแสนไกล หรือต้องผ่านเวลาแสนนานกับชีวิตที่เหลือฉันรู้ว่าเราต้องได้อยู่คู่กัน เธออยู่ไหน และเธอคือใคร เธออยู่ไหน เฝ้ารอเธอมา ฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริง เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้ เกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมีสักวันที่ฉันมีเธอ ต่างก็พร้อมจะไปด้วยกัน พร้อมจะ
อยากจะให้เจ้าบ่าวสัญญาต่อทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้ครับ ว่าจะดูแลเจ้าสาวอ ยังไงบ้างเสียงดังๆเลยนะครับเสียงดังๆเลยอ่ะ
เขาจะรักและดูแลผู้หญิงตลอดไปครับ
บอกรักเลยเลย ไม่ได้ยิน อ่ะโอเค
ใช่ครับไม่คิดว่ามันจะถึงขนาดนี้ ไม่ถึงไม่คิดเลยว่ามันมาถึงขนาดนี้ ทีมงานก็มีไอเดียมี อะไร ความฝัน ให้เขา
ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นไม่นึกว่าจะทำได้ขนาดนี้ คบกันมาสักพักใหญ่
อยากจะบอกอะไร
ก็ก็คือคำตอบที่อยากตามหา ก็ก็จะดูแลเขาดีที่สุดเท่าที่ดูแลได้
คนนี้ เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ